ถือให้ไหมหรือว่าครูจะถือ
ฮะ
พูดรางวัลนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้ได้หมดเลยได้ขอบคุณนะ
พูดรางวัลไหมเอาพูดรางวัลแล้วไม่ต้อง
พี่ไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไร
ฮะ เอาไหม
ไม่เป็นไรเอามามามา
<laughs> ครับ
พร้อมครับ
อ่าพี่หนุ่มดีใจกับรางวัลด้วยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ก็ขอบคุณครับรางวัลใช่ไหม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับเอ่อก็เป็นปีแรกที่ The News จัดนะครับก็ได้รางวัลนี้ <laughs> เป็นรางวัลพิธีกรฝีปากดีนะฮะก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาเขาใช้คำว่าดีคือ The News อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคน่ารักดี
เหมือนพักร้อนกลับมาก็
ชื่อรางวัล
พิธีกร ฝีปาก
ฝีปากดี
อ่าชื่อรางวัลเป็นไงบ้างคะสมแบบมันใช่เลยใช่ไหม
ครับ ก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นนะ <laughs> ใจดีเป็นคนใจดีอืม
ค่ะเหมือนพักร้อนกลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆนะพี่หนุ่ม
เหรอ
มันก็ได้รางวัลออกงาน
ก็โอเคก็ถือว่าถือว่าโอเค ครับ
ค่ะตอนนี้หลายคนเรียกพี่หนุ่มว่าหน่วงหมดแล้วอ่ะพี่หนุ่มน้องๆ
นี่
ใช่
เด็กๆเรียกหน่วงหมดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออพี่หน่วงพี่หน่วง
เขาเขาก็เรียกพี่หน่วงพี่หน่วง <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วยนะครับพระสุเขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนก็เลยเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงก็น่ารักดีครับ
มีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่มีครูกะปิก็มีมีพี่หน่วงมีอาหวังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เออ เออ
แล้วแล้ว
<laughs> แต่ละชื่อ อย่างมีเนี่ยมีประมาณสามชื่อสี่ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้
เออแล้วหลังจากไปพักร้อนมาเป็นยังไงคะมันมันเป็นช่วง
ครับ
reboot ช่วงเติมพลังหรือยังไงคะพี่หนุ่ม
โอ้โหก็สนุกมากแล้วก็ happy มากนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนเอ่อคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยากไปเที่ยวไหนอยากให้อยากให้ไปเที่ยวน่านด้วย
อืม
หรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกโอ้โหแบบ ชอบมากประทับใจมากอืมมันแบบมัน
เมืองรองอะเนาะเป็นเมืองรอง
มันเป็นเมืองน่ารักนะฮะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถนนสวยมาก
บอกว่ามีแผนต่อไปแล้ว
มีมีมี
เอออย่างทริปนี้มัน boost พลังเราขนาดไหนพี่
โอ้ทริปนี้แหละครับก็ก็ถือว่าได้ได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสักสามวันแต่อย่างน้อยสามวันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากออกจากสารบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือมันเป็นกฎของเราหรือยังไงพี่หนุ่มว่าเราจะ
ในการหยุดยาวสุดเทวดา
ฮะ
ต้องแบบมีการแบบไปพักสมองเราพักใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆทำงานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วยิ่งช่วงแบบหลายๆปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรเงี้ย ก็เอ่อพอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณเก้าวัน
อืม
ประมาณเก้าวันแต่ว่าเอ่อหยุดทำงานไปประมาณห้าวัน
การการหยุดงานหลายๆวันของพี่หนุ่มยากนะคะยากขนาดไหนใช่หายไม่ได้เลยนะแฟนคลับตาม
โอ้โหก็ต้องก็ก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนแบบคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออบางทีก็ เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างอะเนอะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องต้องขอความเห็นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนอะครับ
กลับมานี่มือถือพอเช็คปุ๊บว่าคนลูกศิษย์อะไรตามหาเยอะไหมคะ
กี่ลาย
เอ่อก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมีข่าวนี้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 อันเนี้ยข่าวนี้อะไรก็แต่แบบเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยจนบางทีแบบกลับมาแค่ห้าวันอะ ตามข่าวแทบไม่ทัน
ไวมาก
ไวมากคือข่าวไปนี่นี่นี่คนนี้กำลังจะโดนออกหมายจับคนนี้ออกหมายจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่กำลังจะออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรเงี้ยผมมันก็เยอะมากเลย
เออ อืม
ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี
โอ้ไม่ไม่ไม่ละครับอย่าอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่า <laughs> ฟังแล้วน่ากลัว <laughs> เออก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่อยู่หน้าสื่อก็เป็นกระบอกเสียงรวมถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้ว
มาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอาเนาะคำนี้เนาะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับไม่ไม่ไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่มค่ะแฟนรายการบางคนบอกว่าพี่หนุ่มผมยาวแล้วหรือว่ามันไรโอเออเรื่องผมเออ
อืม
ไม่คือคือ
ตัดไม่ตัดเลยคนแซวเยอะ
คือผมยาวเนี่ยเพราะว่า อยากอยากจะปล่อยวันนี้นี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ
เออ
คือถ้าคนสังเกตจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่ที่น่านผมจะยาวเป็นพี่เสกโลโซเลยแต่แบบ
อืม เออ
เอออันนี้ก็แบบเริ่มเล็มๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นความตั้งใจอยากเปลี่ยนลุค
คือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะ skinhead ก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมรองทรงผมก็ไว้หมดแล้วแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบ ลองไว้ดูก็กะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็กะว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอป้าอยู่
อะไรนะฮะ
โอป้าโอป้า
ใช่ใช่ อ๋อไม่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 ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมตรงเนี้ยแบบเฮ้ยหล่อ
<laughs> ไม่ไม่มันรู้สึกโทรมๆด้วยซ้ำแต่เราก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ เอาตรงคือแบบอยากอยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนอะถ้าเกิดว่ามองว่าสมัยก่อนเอ่อผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องต้องนั่งเรียบร้อยเนียบๆผมสั้นๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเออวันนี้นะครับมีรายงานข่าวผมว่ามันโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืมมัน
แล้วหล่อแบบสไตล์พี่หนุ่ม
ก็เอาเป็นตัวเราดีกว่าอยากอยากเป็นยังไงแล้วก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าอะไรทรงไลโอ
โอ้ไม่ไม่ ไลโอมันไลโอมันใช้ได้ดีอยู่แล้ว
เออนี่
ไม่อยากไม่อยากโปรโมทมาก
เอออาถามเรื่องข่าวข่าวข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่เหมือนกันตึกเรา
พระรามสี่
เอ่อข่าวของช่องสามเหรอครับ
ใช่ใช่
เรื่องเรื่องอะไรฮะ
ที่ปลดพนักงานไปร้อยสี่สิบปรับโครงสร้าง
อ๋อ ก็ก็นี่ไงก็ก็ก็ตอบไปแล้วก็คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอแสดงความเสียใจสำหรับเอ่อพี่ๆน้องๆนะครับที่เอ่อเคยทำงานอยู่ช่องสามเนี่ย
อืม
แล้วก็พอมาวันนี้ก็ก็อาจจะแบบต้องต้องต้องเอ่อเหมือนกับถูก lay off ออกไป
อืม
นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่องสามเนี่ยเข้าใจนะครับ เข้าใจเพราะเอาตรงๆ สำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าบริษัททุกๆบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะเอ่อมันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูป
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ ที่ปกติผมเชื่อทุกๆบริษัททุกๆช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า มันไม่ได้มีข่าวออกมา
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่า เอ้าทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบอะไรก็คือ เอาเอากันตรงๆนะในสภาพเศรษฐกิจนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่าว่าแต่ถ้าเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้ายอ่ะ
อืม
บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันไม่ใช่เรื่องแปลกฮะมันเป็นเรื่องของการที่ต้องเอ่อคงอยู่เอาไว้
อืม
ซึ่งองค์กรเท่านั้นเอง
การเปลี่ยนแปลงนี้มันกระทบถึงพี่หนุ่มไหมคะ
เห็นเขาบอกว่ามันมี
เอ่อกระทบไหมเหรอครับเอ่อกระทบโดยตรงเนี่ยคงคงคงไม่ได้กระทบอะไร นะครับแต่ว่าในมุมของ ของเอ่อ การทำข่าว อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไรนะนะครับก็อาจจะมีเอ่อคนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนนี้อาจจะต้องออกไปอ่ะคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทำไป
เออ
เขาก็โหลดงานเขามากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระบบเป็นเป็นไปตามกลไกของของของบริษัทอยู่แล้ว
นอกจากพนักงานบอกว่ามันมีผู้ประกาศชั่วคราวโดนด้วย
เอ่อไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของนโยบายเลย
เออเออ
นะครับแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายใน
ค่ะ
ผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืมอืม
นะครับก็ก็เอาไว้ไว้รอทางช่องเขาเขาบอกเองดีกว่าอันนี้ผมผมบอกที่ผมไม่ทราบ
เริ่มส่งอีเมลไปให้กันแล้วค่ะว่าใครจะอยู่เมื่อวานตอนเย็น ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวาน
รู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในนะ
ไม่เห็นพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่
ไก่พี่ไก่อ่าน
เหรอโอเคก็
รายงานมา
อันนี้อันนี้ก็ก็อย่าผมผมคงขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของของของทางช่องเขานะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือผมว่าเอ่อไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไป
อืม อืม อืม
เอ่อไม่ต้องตื่นตระหนกก็ ผมเชื่อว่าพนักงานที่ที่ถูกเล y off ออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่าเขาก็เขาก็มีการชดเชยให้อย่าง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 ถูกอย่างควร
ชดเชย อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
พี่พี่การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหมคะพี่หนุ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นนะทำให้การทำงานในช่องเปลี่ยนไป
ผมผมว่าไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ย
อืม
พอออกไปอย่างอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานคนนึงออกพนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้ผมผมก็จ้างเขาพิเศษทำมันเขาก็ได้ทั้งเงินเงินชดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่จากช่องด้วย
อ่า เออเออ ใหม่อีกเหมือนได้งานใหม่เลย
มัน บางถ้าเราคิดบวกมันก็ดีอ่ะ
เออ
เอออย่าอย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่าครับ
ค่ะ
อืม